เหมือนเป็นคนดินพักพิงยามทุกภัย ชาวไทยเห็นหัว ยิ่งกว่าดวงชีวิต แม้ใครคิดยำยีใต้ฝ่าธุลี ขอพลีชีพแทน
เดี๋ยวก่อนจ้า ใจเย็นๆเด้อนะเดี๋ยวลูกเดินทั่วหมดแล้วแม่จ๋า
ขอบคุณ ค่ะ โอ้โห ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับเสียงปรบมือเดี๋ยวขออนุญาตทักทายขอเสียงไมค์ลงหน่อยขอบคุณค่ะ อะไรนะคะ รู้ได้ไงว่าหนูจะพูดว่าพ่อแม่
อ่า พ่อแม่จ๋า
เปลี่ยนดีกว่า พี่พี่ พี่พี่ได้ไหมเห็นหน้าเห็นตายังแบบว่าสะสวยยังเด็กอยู่เลยนะคะก็เลย
ช่างว่าว
เรียกว่าพ่อแม่ไม่ได้หรอมั้งคะเนี่ย นึกว่างานวันเด็กนะคะเนี่ยมีจับของขวัญมั้งคะเนี่ย
เออน่ารัก
พ่อพ่อแม่แม่จ๋า เอาใหม่เอาใหม่เสียงเบาไปหนูว่าคนเยอะต้องดังกว่านี้แฟนเพลงโคราชจ๋า โอ้โห ขออีกทีได้ไหมคะด้านหลังไม่ได้ยินเลยแฟนเพลงโคราชจ๋า เสียงปรบมือดังๆให้รายการดวลเพลงชิงทุนหน่อยจ้า ขอบพระคุณมากนะคะ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตรับมงกุฎก่อนนะคะขอบคุณค่ะ
รับมงกุฎก่อนนะคะเอาก่อน
สายสะพาย มีมงกุฎก็ต้องมีสายสะพายนะคะขอบพระคุณค่ะ หนูจะเป็นนางงามอยู่แล้วนะคะเนี่ย ขอบคุณค่ะ
อ่าตรงนี้ตรงนี้แม่เดี๋ยวลูกก็มาเดี๋ยวลูกก็มาจ้ะเดี๋ยวลูกมาทุกที่อะจ้ะ
ขอบคุณค่ะ โอ้
อ่าค่ะเดี๋ยวลูกเดินมานะคะคุณเอฟซีขา
ขอบคุณค่ะ โอ้ดูทุกวันเลยขอบพระคุณมากค่ะหนูก็ดูทุกวันค่ะหนูดูทุกวันเลยดวลเพลงชิงทุนนะคะ
เดี๋ยวคุณ อ่า
ขอบคุณค่ะ
รักเขา
เดี๋ยวเรามาทำสัญญากันก่อนนะคะก่อนที่จะร้องบทเพลงต่อไป
อ่ะ
เราจะมาทำสัญญากันว่าทุกๆวันนะคะทุกๆเย็น วันจันทร์ถึงวันเสาร์ เราจะทานอาหารเย็นนะคะที่บ้านกับครอบครัว และเราก็จะดู รายการ
ดวลเพลงชิงทุน
ใช่สัญญากันแล้วนะคะ ต้องดูเป็นกำลังใจให้กันตลอดไปนะจ๊ะเผื่อเผื่อนะคะดูดูดูไปทุกๆวันเผื่อวันหนึ่งเห็นต้นข้าวไปนั่งอยู่ในรายการ ดีไหมคะ พูดไว้ก่อนนะคะเผื่อรายการดวลเพลงได้ยินนะคะจะได้เอาหนูไปนั่งด้วย
เอ๊
พี่ทีมงานจ๋า อย่าลืมให้หนูไปด้วยนะจ๊ะ
จ้า
ที่สำคัญขาดไม่ได้เลยค่ะว่าแม่ เสียงปรบมือให้พี่ๆศิลปินทุกท่านและทีมงานทุกคนหน่อยจ้า
อ้าว
ขอบพระคุณมากๆนะคะวันนี้พี่ๆน่ารักมากเลยพี่ๆทีมงานด้วยนะคะวันนี้หนูดีใจมากดีใจมากๆนะคะที่ได้เดินทางมาที่จังหวัดโคราชนะคะ
อย่าลงถ่ายคลิป
มีพี่น้องแฟนเพลงพ่อแม่แฟนเพลงนะคะหางานหนูมาเยอะมากที่จังหวัดโคราชก็เหมือนจะเป็นครั้งแรกนะคะ ใช่ไหมคะเป็นครั้งแรกปีหน้า รับรองว่าได้เจอกันแน่นอนนะคะปีหน้า อีกอีกเดือนหนึ่งใช่ไหมคะ
ใช
อีกเดือนหนึ่งเนาะปีหน้า
่ลูก ใช่
ได้เจอกันแน่นอนนะคะโคราชได้เจอกันบ่อยๆเลยแล้วก็วันนี้นะคะวันนี้ถือว่าเป็นสิริมงคลนะคะแก่ตัวหนูแล้วก็ครอบครัวหนูทีมงานนะคะ มากๆเลยเพราะว่าหนูเนี่ยได้มีโอกาสนะคะได้มีโอกาสไปกราบ ไปกราบอะไรคะ ย่าโมใช่หนูไปกราบย่าโมมาแล้วไปร้องเพลงให้ท่านฟังมานะคะ ใช่แล้วไปลอดซุ้มมาด้วยนะคะ
เนอเนอเนอ หยอก
ใช่ไหมลอดซุ้มนี่เขาลอดกันทำไมนะคะ ได้มีแฟนเป็นคนโคราช ตายละ ตอนลอดก็ไม่รู้ความหมายซะเลยสิคะเนี่ย รู้งี้จะลอดสักสิบห้าครั้งค่ะลอดไปลอดกลับลอดไป คนโคราชน่ารักนะคะสำเนียงก็เพราะเพราะ มาโคราชนะคะมาโคราชพลาดไม่ได้เลยที่จะมอบบทเพลงเพลงนี้ค่ะ
อ่าเพลงแม่สุนะคะ
โหรู้ใจเหลือเกินเสียงปรบมือพวงมาลัยนะคะมีลมด้วยน่ารักจังเลย ฝนก็ไม่ตกนะคะเนี่ยต้องมีลมด้วยเหรอคะ
ธาตุแบบนี้ น่ารัก
ขอบพระคุณมากๆนะคะ พ่อแม่จ๋าหนูขอพูดอะไรสักนิดหนึ่งก่อนที่จะลากันไปในค่ำคืนนี้นะคะ หา อะไรอะคะ ไม่ให้ลาซะด้วย ตายแล้วให้หนูไปบอกพี่ทีมงาน <laughs> เขาไม่ให้หนูกลับบ้านนะคะพี่ๆทำไงดี
เพลงที่สองแล้ว
นอนโคราชเลยค่ะคืนนี้
ลองสอง
ไปตามหาเลยหนูอยู่สักโรงแรมนึงแถวเนี้ย
ลูกหยอกล่ะ
หนูจะบอกว่าเอาขออนุญาตวางก่อนได้ไหมคะ
ได้ลูก
ลมค่อนข้างหนักนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวกล้ามขึ้น
ยาย
เดี๋ยวข้างหลังไม่เห็นหน้านะคะ
นี
หนูอ่ยากจะบอกว่าอยากจะพูดนะคะว่า เทปแรกเนี่ยที่หนูลากลำโพงนะคะเปิดหมวกเข้าไปในรายการดวลเพลงชิงทุน
จะพูดตลอด
วันนั้นหนูก็ เป็นเพียงนักร้องเปิดหมวกนะคะเป็นนักร้องสมัครเล่น ที่มาจาก
ไม่มีสักหน่อยอ่ะ
จังหวัดกาญจนบุรีนะพูดเน้อๆเทปแรก แต่ว่าวันเวลาผ่านไปนะคะทำให้หนูได้มีประสบการณ์มากขึ้นได้ขึ้นเวทีมีโอกาสได้เจอกับพี่ๆทีมงานนะคะได้รับ คำสั่งสอนคำแนะนำจากคณะกรรมการทุกท่านนะคะจนทำให้หนูมีวันนี้นะคะจะมีวันนี้ไม่ได้เลยจริงๆค่ะถ้าไม่มีรายการดวลเพลงชิงทุนถ้าหนูสัญญา ว่า ต้นข้าวสุปรียา จะมอบเสียงเพลงนะคะแล้วก็จะรับใช้ แฟนเพลงทุกท่านตลอดไปขอบพระคุณค่ะ ฝากบทเพลงสนุกสนุกนะคะให้พ่อแม่ช่วยกันร้องช่วยกันขยับเนื้อขยับตัวด้วยนะจ๊ะ ไปเลยจ้า
ยา ขอบคุณแดนเซอร์ครับน้องชานนท์และกีพิชาพร ขอเสียงปรบมือให้ฉันจากดนเพลงชิงทุนจ้า โอ้ยวันนี้มีความสุขมากเลย มีความสุขมากเลยที่ได้มามอบความสุขให้ทุกคนแบบนี้นะฮะโอ้ พี่นอนพี่นอนเป็นยังไงบ้างวันนี้ได้มารับใช้ชาวโคราชรู้สึกยังไงบ้าง
โอ้ดีใจมากเลยครับพี่แบงค์ครับ
อ่า
แบบประทับใจแบบพี่พี่แม่แม่แบบ สู้มากสู้จนเต้นนะ
สู้ นะเออเออสู้สู้มาก
โอ้ปวดขาก็ยัง
สู้จังหวะมากเลย
สู้จังหวะมาก
นี่บ้านเราเนาะใช่ไหมเออวันนี้ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งที่มาในในในโครงการแบบนี้อ่ารู้สึกยังไงบ้างจ๊ะ
ค่ะ ใช่ ใช่ เหมือนพี่นนท์เลยค่ะสู้มาก
สู้มากแม่ก็สู้จริง
แม่แม่พากันสู้มากๆแต่ว่าปีที่แล้วนี่ฝนตกค่ะ
เออ สู้หนักกว่านี้อีก
สู้หนักกว่านี้กางร่มดูกันไปเลย
พูดจริงๆนะพอมีกิจกรรมนี้นะที่ลุ้นเลยว่าจะมีโคราชหรือเปล่าเพราะว่าประทับใจมากๆเลยทีเดียวแล้ววันนี้ได้กลับมาก็อบอุ่นมากๆเลยทีเดียวนะ
ใช่ ใช่
ขอเสียงชาวโคราชหน่อยเร็ว ขอบคุณมากๆครับขอบคุณมากๆจริงที่ เอ่อมาอยู่มีความสุขร่วมกันในวันนี้นะฮะขอบคุณจริงๆที่สนับสนุนให้รายการของเราเป็นรายการอันดับหนึ่งในช่วงเวลาหกโมงเย็นเป็นต้นไปฮะแล้วก็ขอบคุณมากๆที่มีน้ำใจทุกรอยยิ้มที่ส่งให้กันในวันนี้ฮะขอบคุณชาวโคราชครับ ขอบคุณผู้ที่สนับสนุนให้เรามาเจอกันนะขอบคุณจุฬาเฮิร์บเงินให้ใจสินเชื่อรถแลกเงินไมบาซีนบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปตายำยำกาแฟแคสรีนผลิตภัณฑ์ตราแม่ประนอมเครื่องดื่มชูกำลังโอทีนมถั่วเหลืองและกระซอยอาหารยอดคุณผลิตภัณฑ์ซักผ้าและปรับผ้านุ่มไฮยีนและแป้งตราช้างสามเสียงครับผม เอาขอคุยหน่อยนะต้นข้าวเป็นยังไงบ้างโอ้โห
ค่ะ
แน่นอนสินะก็ต้องรู้สึกดีสินะเพราะว่าพวงมาลัยเยอะอย่างนี้สินะ
ดีใจค่ะที่ได้มาโคราช
นี่ครั้งแรก นี่ครั้งแรกป่ะ
ใช่
เหรอโอ้โหตั้งแต่
ค่ะ ใช่
หนูจบจากรายการไปนี่หนูได้จากที่อยู่แต่กาญจนบุรีนี่
ค่ะ
ได้ไปแทบทั่วประเทศเลยใช่ไหม่
ใช ค่ะทั่วเลยค่ะพี่แฟรงค์แบบว่าหนูได้ไปเจอพ่อแม่หลายจังหวัดเลยค่ะ
เออวันนี้ครั้งแรกที่มาเจอชาวโคราชอยากจะฝากอะไรไว้ในหัวใจชาวโคราชบ้าง
แต่ก็เป็นครั้งแรกใช่ไหมคะที่ได้มาพ่อแม่ดีใจไหมจ๊ะ หนูดีใจมากกว่าพ่อแม่อีกค่ะที่ได้มาโคราชครั้งแรกนะคะแล้วก็แฟนเพลงเนี่ยโคราชน่ารักมากมากันเยอะมากๆนะคะส่งกำลังใจมาให้เยอะมากนะคะ หนูขอฝากนิดเดียวค่ะ จากฝากรายการดวลเพลงชิงทุนด้วยนะจ๊ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณทุกคนมากที่มามอบความอบอุ่นให้กับพวกเราในวันนี้หวังว่าความสุขความสนุกที่เรามอบให้จะทำให้ทุกท่านมีความสุขนะฮะแล้วก็มีพลังในการต่อสู้ต่อไป ต้องไม่เกียรติครับจากประกาศของสำนักพระราชวังเรื่องสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงสวรรคตขอให้ทุกท่านยืนขึ้นเพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณและน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายความอาลัย พระผู้เสด็จสู่สวรรคาลัยเป็นเวลาหนึ่งนาทีครับ ขอบคุณครับ วันนี้ดีใจนะครับที่ได้พบกับชาวโคราชอีกครั้งเรายังประทับใจคราวที่แล้วไม่หายเลยนะที่เราร่วมตากฝนร่วมกันวันนี้หวังว่าทุกความสุขคงจะทำให้ท่านมีพลังในการต่อสู้ต่อไปรักนะจ๊ะโคราชลาไปก่อนจ้าสวัสดีครับ เอาเรามาเซลฟี่กันหน่อยเนาะเรามาเซลฟี่กันหน่อยเลย ย่อลงย่อลง ข้างหลังได้นะหนึ่งสองสามเฮ้ หนึ่งสองสาม วิดีโอเฮ้ ยาวๆเลยเฮ้ ขอบพระคุณครับพบกันใหม่ปีหน้าสวัสดีจ้า
พี่ก็ไปหาลูกเลยก็ได้พี่ขานู่นเลยค่ะ
อ๋อเสื้อเหรอ
ค่ะ ได้ยังไม่ได้ให้มาลัยลูกด้วย
อะไรคะ อ๋อได้ผ้าห่มไป
ขอบคุณมากนะพี่ขาอ่า เดี๋ยวทักหาขอบคุณมากเลยัเจ้า
คร บอ่าแล้วเจอกันนะฮะทุกวันหกโมงเย็นนะทุกวันจันทร์ถึงเสาร์หกโมงเย็นทางช่องวันสามสิบเอ็ดรวมในจีดูนะวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ขอบคุณด้วยนะคะ ขอบคุณสำหรับของฝากโอ้ยนั่นชอบมากเก็บไปไว้รถเดี๋ยวเช้า ขอบคุณมากโอ้ขอบคุณมากค่ะ
ปัญหาผิว ปลิวเลยค่ะฝ้าแดดทาลำไยดูดีใสทาแตงโมมีริ้วรอยทาแครอทฟังทันไหม ฝ้าแดดทาลำไยดูดีใสทาแตงโมมีริ้วรอยทาแครอทผิวสวยพร้อมเสิร์ฟชนะเหอชนะเหอ เจนไหนที่ใช้เคเดน โปรฟันเหลือ